สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตในสวนเนาะค่ะ แล้วก็มาเก็บบักทันเนาะจ้ะ มีลูกน้องมานำค่ะ ลูกน้องสองตัว ถ้ากินบักทันแห้ง ก็เปิดน้ำใส่บักทันเนาะค่ะ ไม้ก็สิเฮ็ดสับลาบอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ออก เปิดน้ำตอนเช้าตอนแลงจ้ะ สองมื้อหดเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงเช้าก็สิหดฮอดเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 โมงเนาะค่ะ หดทีละครึ่งจ้ะ ก็มีต้นที่เขาปลงมาแล้วเด้อค่ะ แตกยอด เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอใหม่นำค่ะ เปิดไว้โดนเติบเด้อค่ะ เราค่อยมาเปลี่ยน เนี่ย ชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะ ค่อยเปลี่ยน บักสีดาเฮาก็แต่งกิ่งคือกันเด้อค่ะ บักสีดา 30 กว่าต้นค่ะ แต่งกิ่งหมดเลย เพราะว่าลายแดงขึ้นค่ะ ต้องตัดแต่งกิ่งออก เดี๋ยวก็สิเปลี่ยนแถวแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็พอละ ช่วงนี้แล้งหนักเลยเด้อค่ะ ก็สิเก็บบักทันไปขายนำค่ะ มื้อเช้าเราก็เก็บไปแล้ว ไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็มื้อวาน ประมาณ 40 โลค่ะ แล้วก็มาเก็บอีกเนาะค่ะ ไปขายมื้ออื่นเนาะค่ะ เปิดแถวใหม่เนาะค่ะ แล้วค่อยไปปิดแถวเก่าไว้ค่ะ พอได้เล็มเนาะค่ะเนาะ หน่วยก็สิมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกันเนาะค่ะ บักทันแก้วก็หลายอยู่ค่ะ บักทันแก้วหลายค่ะ ในโลนก็หลายค่ะ เขาจะมีหน่วยเน่านำเด้อค่ะ ช่วงนี้ อยากสิเน่าอยู่ค่ะ เขาก็เลยโลนเนาะค่ะ เพราะว่าห่างช่วงฉีดยาโดนเนาะค่ะ ตอนช่วงปีใหม่อะ เพราะว่าเก็บสุกหลายค่ะ ก็เลยบ่ได้ฉีดเนาะจ้ะ ว่าคนมาซื้อคุมื้อเลย ก็เลยเว้นช่วงฉีดโดนไปเนาะค่ะ หน่วยก็เลยเน่าค่ะ หนอนแมงวันทองค่ะ หนอนแมงวันทองหลายเนาะค่ะ แล้งนำล่ะค่ะ หนอนแมงวันทองกำลังมาหลายเนาะค่ะ ก็เลยอยากสิเน่าเนาะค่ะ เขาก็เลยร่วง แล้วก็เขาดกนำค่ะ ดกแล้วก็แล้ง ขาดน้ำเนาะค่ะ น้ำบ่พอเขาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะขอเก็บหมากทันต่อก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวบ่แล้วเนาะค่ะ แต่คือสิบ่แล้วดอก เพราะว่าค่ำละ 5 โมงละค่ะ 5 โมงแลงแล้ว ที่จริงเราต้องย้ายมินิสปริงเกอร์ใหม่เนาะค่ะ เอาไปไว้ช่วงระหว่างต้นเนาะค่ะ ห่างออกจากต้นประมาณเมตรหนึ่งก็ได้ค่ะ เห็นสวนใหญ่เพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะ ห่างจากต้นประมาณเมตรหนึ่ง ฝั่งนี้เมตรหนึ่ง ฝั่งนี้อีกเนาะค่ะ เมตรหนึ่ง แต่ว่าถ้าของเราเจาะแบบนั้น มันจะออกบ่ค่อยดีค่ะ น้ำบ่แฮงเนาะค่ะ สองข้างเนาะค่ะ สองข้างของต้น ข้างละเมตรค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อใหม่มื้อหน้าค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะค่ะ ขอตัวไปเบิ่งน้ำก่อนเนาะค่ะ บางเทื่อเขาอาจตันเนาะค่ะ เราก็ต้องย่างเบิ่งนำค่ะ แล้วก็ต้องเก็บบักทันอีกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ